Frame rate สูงด้วยตัวนี้นี่สังเกตดู frame rate มัน หกสิบ นิ่ง ๆ เลยนะ ก็สำหรับ พับจี เนี่ย ตัวนี้นะครับเขา setting ได้ถึงแบบกราฟิกเป็น HD แล้วก็รองรับ frame rate สูงเลย สิบ นิ้วจอแบบคุณภาพคุณภาพเอาไว้ดูหนังตัวนี้ก็ใช้ได้ทีเดียว สวัสดีครับผมนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวการใช้งานทั่วไปนะครับกับตัว Chuwi HiPad X รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่อัปเกรดสเปคทั้งภายในแล้วก็การเปลี่ยนแปลงภายนอกมาด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ในจากที่ลองใช้งานแล้วก็เล่นคร่าวๆมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะลื่นไหลเร็วดีทีเดียวเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย มาดูตัวเครื่องกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมตัว HiPad X เนี่ยมันจะเป็นแท็บเล็ตไซส์ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะตัวนี้เขาให้ความละเอียดมาเป็น Full HD นะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย นะครับผมตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์เล็กน้อยนะครับที่ด้านหลังที่มันจะเป็นโทนดำแดงนะอันนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมสีเทามาเลยนะครับแล้วก็ตัวช่องลำโพงก็จะเหลือแค่ สอง อันของเดิมเนาะมันจะมีอยู่ สี่ จุดนะครับตัวนี้จะรองรับเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับคีย์บอร์ดได้นะครับอันนี้รองรับปากกาด้วยนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูกัน ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีแค่ลำโพงกับกล้องหลังตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับก็ยังคงความบางอยู่นะครับบางเหมือนเดิมนะครับมีปุ่ม power เพิ่มลดเสียง แล้วก็ลำโพงด้วยความมันอยู่ด้านหลัง มันก็จะเรียบๆนะด้านข้างอ่ะแล้วก็พอร์ตตัวนี้เขาให้มาเป็น ยู เอส บี Type C แล้วกับแจ็คหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็ตัวหาซิมเนี่ยมันจะเป็น Hybrid Slot นะครับก็คือจะเลือกใส่สองซิมหรือหนึ่งซิมกับ Memory Card ได้นั่นเองนะครับให้มาเป็น Hybrid Slot อันนี้ก็มีเข็มจิ้มซิมแถมให้ในกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลย ในส่วนของสเปคนะครับผมตัวนี้เขาก็จะใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ แล้วนะครับตัว ซี พี ยู เปลี่ยนใหม่มาใช้เป็นตัว Helio P หกสิบ นะครับตัวนี้สำหรับที่ลองใช้มานะใช้งานทั่วไปก็ยังลื่นไหลอยู่ถึงมันจะเป็น ซี พี ยู เก่าหน่อยนะครับใช้งานทั่วไปลื่นไหลที่สำคัญเนี่ยในส่วนของ พับจี ก็รองรับโหมด frame rate สูงด้วยอ่าถึงจะเป็น ซี พี ยู เก่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับแรมเขาเพิ่มให้มาจากสี่กิกรุ่นเดิมนะครับเป็นหกกิกแล้วก็หน่วยความจำให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับตัวนี้หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็น Full HD นะครับสีสันก็กลางๆ สีมันยังไม่ได้สดเหมือนพวก Auto Cube อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แบตเตอรี่ให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยตัวนี้ก็เยอะทีเดียวแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ กิก ห้า กิกได้เลย แล้วก็ใส่ซิม สี่จี โทรเล่นเน็ตได้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับในส่วนของสเปคก็จะประมาณนี้เลย มาเปิดเครื่องใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็ ยู ไอ ก็บ้านๆไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆเนาะเดิมๆเลยเป็น Stock ROM เป็น Android เลยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรให้มันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ Android เป็น Android เวอร์ชันสิบ แล้วนะครับอ่าเป็น Android สิบ นะครับผมแล้วก็รองรับเรื่องของการ cast หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ก็มีให้พื้นฐานนะพวกประหยัดแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ปกตินะครับผมลองมาใช้งานกัน เนี่ยมันรวดเร็วดีทีเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้แรมเขาให้มาหกกิกนะครับผม คือนอกเหนือจากการเล่นเกมอ่ะรุ่นนี้มันต่อคีย์บอร์ดใช้ปากกาเอ้ยใช้ปากกาได้ใช่ไหมมันก็คือจะเอาไปทำงานได้ด้วยหกกิกเนี่ยสำหรับการทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเปิดสลับไปสลับมาเนี่ยข้อดีของมันคือมันไม่ต้องโหลดใหม่ตลอดนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคทีเดียวนะเหมาะสำหรับการทำงานเนี่ยก็รวดเร็วดีเปิดวงเปิดเว็บอะไรก็ปกตินะครับใช้ได้ปกติแล้วก็เปิดหลายๆแท็บก็ไม่มีค้างไม่มีอาการที่ว่ากลับมาแท็บเดิมแล้วมันจะต้องโหลดใหม่เพราะแรมมันให้มาพอสมควรอยู่แล้วหกกิกแต่ก็มันมันก็มี limit ของมันอยู่นะก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับก็เรื่องของการเล่นเว็บลื่นไหลดีสบายไม่มีอะไรลองมาดู Facebook นะครับปึ๊บอ่ารวดเร็วนะครับเนี่ยใช้ได้เลยนะก็ปกติดีนะครับ Facebook ถ่ายได้ปกติเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะคือโดยปกติแล้วตัว Helio P หกสิบ มันอยู่ในมือถือแบบระดับกลางๆถ้าเป็นปีสองปีก่อนมันน่าจะเป็นมือถือราวๆราคาสัก เจ็ดแปดพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ราวๆนั้นก็คือก็ยังถือว่ารวดเร็วทีเดียวอ่ะก็ใช้ได้เลยลองดู YouTube อ่ะทีนี้ลองไปดู YouTube มั่งฟึบลองเปิดวิดีโอตัวนี้จอเป็น Full เอช ดี นะครับเนี่ยคือมันกดอะไรมันก็มาเลยนะรุ่นนี้ถือว่าเร็วทีเดียวอ่ะปึ๊บลำโพงอยู่ที่ด้านหลังนะครับก็จะรองรับภาพที่ หนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองนะครับเป็น Full เอช ดี ลองเปิดเสียงนิดนึงอ่านี่คือการเล่นวิดีโอ Full เอช ดี บน YouTube นะครับสีก็ถือว่าสดนะแต่มันจะไม่ได้สดมากแบบ Audio Cube นะจากที่ดูด้วยตานะครับผมแต่ถึงจอจะเป็น Full เอช ดี แต่ตัวนี้ก็ยังคงไม่สามารถเล่น Netflix แบบ เอช ดี ได้ที่เป็นตัว ดี ไอ เอ็ม แอล หนึ่ง เนาะตัวนี้ก็ยังไม่รองรับนะครับก็คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีสักรุ่นบ้างแหละนะครับที่มาจากจีนที่เล่น Netflix แบบ ดี ไอ เอ็ม แอล หนึ่ง ได้นะครับก็รออยู่เหมือนกันเนี่ยประมาณนี้สวยงามลื่นไหลดีนะครับสิบนิ้วจอแบบคุณภาพคุณภาพเอาไว้ดูหนังตัวนี้ก็ใช้ได้ทีเดียวอ่ะนะครับก็มาลองเล่นเกมกันเลยนะครับก็ อาร์ โอ วี เลยตอนนี้นะครับปรับ setting ของเรานะครับจะเป็นกราฟิกแบบสูงนะครับแล้วก็โหมด frame rate สูงด้วยตัวนี้นี่สังเกตดู frame rate มันหกสิบนิ่งๆเลยนะถึงได้บอกว่าก็ยังเอาอยู่อยู่นะครับเนี่ยแล้วก็ภาพก็สวยงามด้วยเพราะปรับกราฟิกเป็นสูงด้วยเนี่ยก็ลื่นอ่ะใช้ได้อืม
Like taking candy from a sapling.
ไม่เป็นไรใจเย็นๆเนี่ยนะครับสังเกตเมื่อกี้จังหวะบวกก็ไม่มีแกว่งไม่มีหล่นอะไรเลยนะครับคือก็ยังแรงใช้ได้อยู่นะครับ พี หกสิบ เนี่ย เหลือๆ อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าตัวนี้มันเล่น พับ จี แบบ frame rate สูงได้ด้วยไง นี่ อาร์ วี คือหายห่วงเลย สบายๆเลยนะครับ อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึง คือเอาอยู่อ่ะ ทั้งแบบสายเกมทั้งทำงาน รุ่นนี้เอาอยู่แน่นอนสบาย ก็ประมาณนี้นะครับ อาร์ วี คือหายห่วงนะครับ ใครจะเอาไปเล่นลงแรงนี่ สบายๆแน่นอนไม่ขัดอารมณ์นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่น พับ จี ให้ดูกันต่อเลย อ่ะก็มาต่อกันกับ พับ จี เลยนะครับ อุ้ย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 ใจเย็น โอ้โอ้ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับ พับ จี เนี่ย ตัวนี้นะครับ เขา setting ได้ถึงแบบ กราฟิกเป็น เอช ดี แล้วก็รองรับ frame rate สูงเลยนะ ดูภาพกราฟิกสวยงามแล้วก็ลื่นไหลทีเดียวนะครับ ตัวนี้นี่ ลองมาดูกันเดี๋ยวเราพร้อมแล้ว เราแค่นี้พอ เราเน้นบวก เนี่ย คือลื่นไหลเลย มันยังไหวอยู่นะครับ Helio P หกสิบ เนี่ยยังไหวอยู่ โอ้ย เรียบร้อยนะครับทุกคน แหม โดนซุ่มจะได้ ลื่นไหลนะครับ แล้วก็ setting นี่คือปรับได้ค่อนข้างจะน่าพอใจนะสำหรับ ซี พี ยู รุ่นเก่า แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่มีเรื่องของ gyroscope นะครับ ก็จะไม่มีใครที่แบบต้องใช้ gyro ในการเล่นเนี่ย รุ่นนี้ไม่มีบอกเลยไม่มีส่วนใหญ่แท็บเล็ตไม่ค่อยใส่มาให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ พับ จี บน HiPad X นะครับ เสียดายตายเร็วไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย
อ่านะครับผมก็จากที่ดูรีวิวกันไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ย ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเว็บเล่นโซเชียลต่างๆ แถมมันยังเรื่องของการเล่นเกมมันก็ยังทำได้ดีเกินคาดนะครับ ทั้งเรื่องของ อาร์ วี พับ จี ที่รองรับโหมด frame rate สูงเออตรงนี้ก็ทำให้ รู้สึกว่าตัว HiPad X นี่มันก็ยัง ทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ ก็เกินคาดไปทีเดียวนะครับสำหรับส่วนของคนที่ต้องการซื้อไปเล่นเกมเนาะจอใหญ่ๆ แล้วก็ใช้งานทั่วไปตัวนี้คือเอาอยู่สบายๆ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการซื้อเครื่องนี้ไปทำงานด้วยความที่มันรองรับคีย์บอร์ดและก็ปากกาที่เป็นอุปกรณ์เสริมของรุ่นนี้เนี่ยก็ตอนนี้นะครับยังเดี๋ยวเราจะทำการสรุปการใช้ทำงานนะครับของตัว HiPad X ให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานคีย์บอร์ดแล้วก็ปากกานะครับอีกทีหนึ่งนั่นเองก็รอติดตามกันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วบน Lazada Shopee นะครับก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้กดคลิกเข้าไปดูสั่งซื้อได้เลยนะครับตอนนี้มีขายแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ